ช่างทีนของเรานะครับวันนี้ก็ขมักเขม้นนะครับอยู่กับเจ้าเวฟ หนึ่งร้อยสิบ i นะครับที่ เครื่องหลวมคันนี้นะครับ ก็ตั้งแต่เช้านะครับวุ่นวายเลยนะครับประกอบเครื่องนะครับ ประกอบเครื่องไปด้วยฟังเพลงไปด้วยนะครับ เสื้อสูบนะครับก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ โอ้อะไรนี่ก็หลายรายการนะครับที่เปลี่ยนเข้าไปนะครับ ก็น่าจะประมาณอีกสักชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะแล้วเสร็จนะครับ ติดนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวจะช่วยเป่ากรองช่างทีม เอา สมโพบิดไม่ออกนะครับ หรือว่าตันนะครับ พยายามหมั่นดูแลด้วยนะครับกรองอากาศนะครับ
นี้ครับกับระบบสนามครับเนื่องจากสภาพอากาศ
อ่ะโอเค ตอนนี้เราก็ประกอบนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณครับทีมงาน
อ่า ตั้ง mark ตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อย
นายกสมจิตสิริมาศกุลครับ
นะครับ อ่าในลองที่เมื่อกี้ เปลี่ยนแบตแล้วนะครับ
นะครับเพื่อให้พวกเราได้มีสนามที่
ดูสิ ได้ยินเสียงปั๊มติ๊กทำงานแล้วเมื่อกี้นี่
มาตรฐานครับปีหน้า
อ้าวตุร
รับรองครับสนามแห่งนี้อาจจะมีนักวิ่ง
ฮึร เอ อนี่อ่าเดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องไหลไหม
ที่ท่านโดยรอบ
โอเค พอ อ่ะ ตัวนี้เป็น เอส สี่ นี่นะครับหลังจากที่เราทำเครื่องทุกครั้งนะครับเราก็จะต้อง remap นะครับ นี่ล้างโค้ดนะครับเนื่องจากว่าเราถอดพวกระบบเซนซงเซนเซอร์อะไรนะครับ ทุกครั้งที่เราทำเครื่องเสร็จนะครับก็ มาทำการ ลบโค้ดนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับนี่ รหัสความผิดปกตินะครับนี่ นี่นะครับมีเยอะเลยนะครับ อ่าทีนี้เราก็ไปลบนะครับ ชึบ reset ดูก่อนว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ติดโค้ดอยู่สองโค้ดนะครับ กลับไปที่เมนูหลัก อ่านะครับตอนนี้เรียบร้อยนะครับไม่ติดแล้วนะครับ อ่านะครับไม่ติดโค้ดแล้วนะครับ ปิดกุญแจอ่าแล้วก็ดึงได้นะครับ ชุดนี่นะครับ ถึงไฟไม่เตือนนะครับแต่มันก็ยังมีติดโค้ดนะครับเนื่องจากว่าเราทำเครื่องนะครับเราก็ถอดไปถอดมาถอดไปถอดมานะครับ หลังจากที่ทำเครื่องเสร็จนะครับเราก็ต้องรีเซ็ตใหม่นะครับผมอ่ะทีนี้มาฟังเสียงกันนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าเวฟ หนึ่งร้อยสิบ i คันนี้นะครับที่อ่า เครื่องหลวมนะครับ ตอนนี้ก็จัดการเรียบร้อยนะครับโดยช่างทีนนะครับคว้านใหม่นะครับ เปลี่ยนลูกสูบแหวนนะครับเปลี่ยนวาล์วโซ่ราวลิ้นนะครับแล้วก็ลูกยางกลิ้งโซ่นะครับ ชุดใหญ่เลยนะครับก็เรียกได้ว่า ตอนนี้นะครับก็นิ่มนะครับ ครับ ควันท่อก็ไม่มีแล้วนะครับ อ่ะก็โอเคนะครับมีมารีวิวให้ดูกันนะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ